โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามชมเพจ Revitcoach อยู่นะครับ ก็วันนี้จะเป็นคำถามนะครับจากผู้เรียนของคลาสเรียน Revit วี ไอ พี นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการ change นะครับ ตัวของ View title นะ View title นะครับออยู่ล่างๆหน่อย น่าจะประมาณนี้ เป็นคำถามจากคุณอาร์ตอาร์ตนะครับนะถามผมเกี่ยวกับเรื่องของการใช้นะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ เนาะ เป็นวิธีการ change นะครับ ตัวที่เป็นลักษณะของ View title เห็นไหมฮะ คราวนี้การ change ลักษณะของ View title นั้นนะครับ ถ้าเป็นวิธีการทำงานในทั่วไปนะครับ เราจะทำแบบนี้ฮะ โดยปกติถ้าเป็น text โดยทั่วไปแล้วเนี่ย เวลามัน change เนี่ย มันก็สามารถที่จะ edit type ได้เลยนะครับ แต่การทำงานบน title view มันไม่ใช่นะครับ มันทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ เเวลาเราเซต นะครับ ตัวของชีตเข้ามาในงานเนี่ยนะครับ มันจะมี View title มาให้ด้วยนะครับ เป็นปกติเวลาเรา change พวก text พวกนี้นะ คลิกเข้าไป edit มันก็สามารถจะ change ได้แล้วใช่ไหมครับ แต่ View title มัน change ไม่ได้นะครับ มันจะต้องส่งออกไปเป็น family ก่อน แล้วค่อย change ครับ วิธีการส่งไปเป็น family ก็คืออ ให้เราไปที่คำสั่งของไฟล์ครับ ไปที่ save as เลือกไปที่ library เลือกไปที่ ตัวของ family นะครับ คราวนี้ตรงบริเวณนะครับ ที่เป็นลักษณะ ของ ตัวที่มัน เป็นรูปแบบของ ชื่อ Family เนี่ย มันจะมีตัว View title ปรากฏอยู่เห็นไหมฮะ View title เลือก View title ครับ จากนั้นก็อาจจะเซฟไปที่ Desktop ก็ได้นะครับนะ ชื่อเดิมเลยจริงๆผมเซฟไปแล้วล่ะนะครับ ผมเซฟไว้นะฮะ นะครับ กด yes นะครับ โอเค เรียบร้อย นะครับ จากนั้นก็ให้เราไปที่คำสั่ง open ครับ ไปที่ desktop เมื่อสักครู่เลยนะครับ มันจะมีตัวของ View title ที่เราส่งออกมาปรากฏอยู่ นะครับ หลังจากตรงนี้แล้วเนี่ย เราสามารถ change scale ได้ครับ โดยการคลิกเข้าไปที่ตัวของ view นะครับ แล้วก็ edit type นะครับ มันจะมี sizing ให้เราปรับเนาะ เดี๋ยวผมปรับจากตรงนี้เลยนะครับเนาะ ตอนนี้มันเป็น หก มิลอยู่นะครับ ผมปรับเป็น อ่ะ มันมีไซส์สี่มิลนะ ผมปรับเป็น สี่ มิลทิ้ง เลือก สี่ มิลแล้วกันนะครับ เพื่อง่ายนะครับ ต่อการทำงาน กดโอเคครับ เห็นไหม เล็กลง สี่ มิล มีไซส์อื่นอีกไหมครับ อ่า ก็ duplicate เพิ่มนะครับ ปรับเป็น สอง มิล นะครับ กดโอเค จากนั้นในส่วนของตัว type ก็ปรับให้เล็กลงด้วยครับ สอง นะฮะ กดโอเค เห็นไหมครับ เนาะ ก็จะเป็นสัดส่วนที่เราเอาไว้ change นะครับ เรียบร้อยนะครับ จะตั้งชื่อใหม่ก็ได้นะครับ Save as Family เพื่อให้เห็นความแตกต่างนะ ผมตั้งชื่อใหม่เป็น Title View A แล้วกันนะครับ แล้วก็สั่ง Load into Project กลับเข้าไปนะครับปึ๊บของเก่ายังคงอยู่นะ ยังไม่ได้หายนะ เพราะว่าผมอาจจะเซตขึ้นมาใหม่นะครับ จากนั้นแล้วให้เราไปดูที่ตัวของ Family ครับ เลื่อนลงไปตรงคำแรกเลย annotate นะครับ symbol มันจะมีคำว่า View title อยู่ล่างๆหน่อย View title A นะครับก็จะเป็น sizing ตัวนี้ที่เราทำงานอยู่นะครับ จริงๆแล้วเราเวลาเรา change หรือจะเปลี่ยนเนี่ย เราเปลี่ยนจาก Draw Drop ได้เลยนะครับเนาะเปลี่ยนจาก Draw Drop ได้เลย แต่ใน Draw Drop เนี่ยคือผม set up เป็นเอ่อ W line ไว้นะนะครับ มันก็เลยใช้งานจากตัวนี้ได้เลยนะครับ วิธีการ change ก็คือ edit type duplicate นะครับ ปรับเป็นตัวเบอร์สามก็ได้ครับ เบอร์สามก็ได้ แล้วก็ไปเลือก View title ใหม่ จาก View title ธรรมดาเลือกเป็น View title A ครับ ไซส์ก็จะเล็กลง นี่เห็นไหมครับ ตามที่เราปรับไว้นะ โอเคนะครับ ขอขอบคุณคำถามดีนี้จากทางคุณอาร์ตอาร์ตด้วยนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ใช้ Revit ทุกท่านเลยนะครับสำหรับผมวันนี้จันยันลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ